อุปกรณ์ในการทำ ชิ้นที่สอง และชิ้นที่สาม <coughs> นี่ ก่อนอื่นจะเริ่มฉีกกระดาษตรงนี้ ใช้กรรไกรทำ ก็วัดเส้น เส้น แล้วก็ทำ อยากกะตรงไหนก็ทำเลย ด้วยที่จับ อันนี้ทำมาสำรอง ทำดาบของใครก็ได้แค่เป็นระบายสี อยากได้ที่ด้ามจับยาวแค่ไหนก็ทำเท่านั้น แบบนี้ <coughs> จากนั้นก็มาตัด ทำใหม่ ทำใหม่ <laughs> ลืมตัว ตัดลืมตัว <laughs> ไปเอากระดาษมาใหม่เลยอะ
ได้อยู่
ห้ามตัดนะ ห้ามตัดนะ ให้ตัดตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็พับ พับเข้ามาแบบนี้ จะได้เป็นด้ามจับไงแม่ นะ ทำใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ทิ้งก่อน
อันนี้เหรอ คลิปเนี่ยเหรอ
ก็กดตรงนี้ดิ ชวิงกระดาษมาแล้ว ก็เหมือนเดิมเลยก็ตัด มากะก่อน แล้วจากนั้นเราก็ตัด ตัดไปจนถึงตรงกลาง ต่อไปก็มาตัดอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน จากนั้นก็พับ จะมีข้างหนึ่งตัดเยอะกว่า แล้วก็ นี่ เราก็จะให้มันเกินมาอีกอันหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ทำแบบนี้ นี่ แล้วก็ติดเทป โอ้ยโอ้ยโอ้ my god ไม่เป็นไร เสียดายเนาะ ก่อน เดี๋ยวเข้ามาจับทีหลัง นี่ก็เป็น ติดทับเอาไว้ไม่เป็นไร นี่ ต่อไปจะก็มาซ้ำส่วนตรงนี้ ให้พับแบบนี้ อยากให้ด้านไหนเป็นด้านหน้าก็พับเลย นี่ ขอติดตรงนี้ก่อน โอ้ สวยแหละ มาแป๊บนึง ขอหาก่อน
กดตรงนี้นะ
โอเค อ้าว ไปดูมาแล้วไม่มีเทป ดูอันสำรองไปก่อนนะ นี่ เทปพัง นี่ แป๊บนึงนะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย ญาญ่าน่ารักกว่า
โอเค นี่ เดี๋ยว
บอกว่าไม่ให้เอาขนมไปแลก
โอเค ไม่มีเทปไม่เป็นไร มา ให้ทำตรงนี้ พับเอาไว้ให้เท่าเทียม
เอาอันละ 5 บาทสองอัน
นี่ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน
4-5 วันน่ะ มันเส้นมันจะยึดทีนึง
มันมืดไหมลูก
เหรอ
มันไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นหรอก
อ๋อ แป๊บนึง ขอปรับก่อน
แม่ต้องไปอยู่ทางนั้นถึงจะถ่ายได้
โอเค แป๊บนึง แม่ไปอยู่เลย แป๊บนึง เดี๋ยวขอตัดต่อคลิปก่อน โอเค นี่ ให้พับอีกซีกหนึ่งเหมือนกัน อุ้ย มันไม่เท่ากันอ่ะ แบบนี้แหละ
<laughs>
โคตรตลก มาแล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ นะ ของพี่นี่ไม่ถือเลยนะ
อย่างนี้ ได้ไหม
พี่ไม่
ได้อยู่ ได้อยู่
พี่จะเอาราคา 20 ให้น้อง 10 บาท
แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง นี่พับอย่างนี้ เป็น แล้วก็ติดเทปตรงนี้ แล้วก็ติดเทป ติดเทป ติดเทป แล้วก็จบ นี่จบแค่นี้แหละ แป๊บนึง โคตรยาว